สวัสดีญาติโยมพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย กระผมทิดสอ หรืออดีตพระมหาสออันทโต เปรียญธรรมเก้าประโยค อดีตผู้ช่วยเจ้าอาวาส วัดยโสธรวรวิหาร เคยไปเที่ยวไหมครับ อยู่ที่แปดริ้ว ก็เป็นผู้ช่วยเจ้าอาวาสญาติโยมก็กำลังนับหน้าถือตาอย่างดีว่าเป็นพระน้ำดี แต่ ดีได้ไม่นาน ผมก็กลายเป็นพระน้ำแตก เพราะสีกาสอเข้ามายั่วยวนโอ้ยสีกากออันนี้พระมหาสอ เออก็เกิดมาไม่เคยเลย บวชเป็นเณรตั้งแต่เล็กตั้งแต่กระเจียวยังเล็กๆอ่ะแค่นี้ บวชเรียนมา จนไต่เต้าเป็นพระนักเทศน์ชั้นเก่งเลย มีเงินมีทองมากมาย ก็ได้มาเป็นผู้ช่วยเจ้าอาวาสอยู่ที่วัดยโสธรวรวิหาร ริมแม่น้ำเจ้าพระยานะ ฉะเชิงเทรา ทีนี้สีกากอก็เข้ามาตีสนิท เอาอาหารโน่นนี่นั่นมาประเคน ตอนนั้นเป็นพระมหาสออันทโต นะ มีวันหนึ่งเธอเอาน้ำปานะ มาให้ฉัน ประเคนให้ฉันก็ฉันเข้าไป ฉันเข้าไปแป๊บหนึ่ง โยมไอ้ไม่ใช่ติดปากว่าโยม ฉันก็ไปแป๊บเดียว มันเกิดอาการคลั่นเนื้อคลั่นตัวหวั่นไหวในหัวใจ ทีก็ ไอ้ข้างล่างอ่ะ สบงอ่ะเอาไม่อยู่เพราะพระไม่ได้นุ่งกางเกงในนะ มันโดขึ้นมาเลยโดขึ้นมา โอ้ นี่เราฉันอะไรเข้าไป ก็เลยหันไปทางสีกากอว่าจะถามว่า เธอเอาอะไรมาให้ฉันกิน หันไปปุ๊บโห เบลอบลาเลย นั่งอาซา ดำปื้อเลยไม่รู้ว่าเป็นไอ้ฮามอยหรือแมงวัน ดำปื้อเลย ผมก็เลย ตะบะแตก ตอน พระมหาสอตะบะแตกก็กระโดดเข้าไปเลยใส่เลย ไม่รอช้าเพราะเกิดมาไม่เคยเจออะไรที่มันเบลอเบร่าขนาดนี้ ใส่กันชุลมุนชุลเกเลย จนกุฏิสะเทือน โอ้ ครั้งแรกในชีวิตที่เสียความบริสุทธิ์ ในผ้าเหลือง สีกากอนี่มันร้ายนะ หลังจากนั้นก็เวียนมา อาทิตย์หนึ่งมาครั้งหนึ่ง อาตมาก็เอ้ยไม่ใช่อาตมาลง ผมก็สงสัยอยู่ว่า ทำไมไม่มาทุกวัน สืบไปสืบมา สีกากอก็เดินสาย ไปหาพระเจ้าอาวาสรูปนั้นวัดนั้น รองเจ้าอาวาสวัดโน้น รูปนั้น พระชั้นเทพพระชั้นราช เสร็จเขาหมดเลย ผมยังไม่รู้เลยว่าผมเป็นคนที่เท่าไหร่ ไม่รู้ว่าเป็นผัวน้อยหรือไปเป็นผัวหลวง เสียใจมากเราก็รักทุ่มเท รักดังดวงใจ รักดังพระรัตนตรัย ทีนี้ ความมันก็มาแตก เรื่องถึงตำรวจอะไรว่าสีกากอเนี่ย โอ้โหสึกพระมาหลายองค์แล้ว บางองค์ต้องหนีไปลาวเจ้าวาดเลยนะ ผู้ช่วยเจ้าอาวาส โอ้เจ้าอาวาสวัดพระพุทธฉายสระบุรีก็โดน ไอ้นั่นยิ่งใหญ่เลย มันไปนอนเฝ้าเขาอยู่สามสี่เดือน กลัวว่าเขาจะไปหา พระคนใหม่ มาหาผม ไปหาท่านเจ้าคุณอาน ไปหาอุ้งหลายคน สีกากรนี่ร้ายร้ายมาก เพราะเขา เธอมีเสน่ห์มาก ทำให้ ลูก พระพุทธเจ้า ถูกสึกไปตอนนี้ก็แปดเก้าองค์แล้ว นะนี่นี่นึกนึกได้ข่าวดูข่าวอยู่ว่าอารองเจ้าอาวาสวัดอะไรมหาธาตุวรวิหารเนี่ย แถวกรุงเทพมันก็ไปโอนเงินให้ แล้วก็บอกว่าเธอจะเอาไปรักษาลูกไม่เคยเจอตัวจริง เออรองเจ้าวาดไม่เคยเจอตัวจริงสีกากอแต่โอนเงินให้ มันก็น่าแปลก หรือว่าจะใช่ ก็ต้องรอดูตำรวจนะ ตอนนี้ก็ วงการผ้าเหลืองฉาวโฉมาก ที่จริงมันก็ ไอ้วงการพุทธศาสนามันก็ไม่ได้เสื่อมหรอกแต่พวกผมกับพวกท่านเจ้าคุณ กับพวกพระเหี้ยๆทั้งหลายชั่วๆมันพากันบ้ากามเอง ของมันไม่เคยเนาะ พวกคุณพวกคุณที่เป็นประชาชนทั่วไป คุณก็ยังเอากันได้เลย ทำไมพระซึ่งเป็นคนมีหัวจิตหัวใจมีเลือดมีเนื้อ มีอวัยวะสามสิบสองครบทุกประการ และก็มีกระเจียวทุกรูปทุกองค์ มันก็ต้องเสมอภาคกันใช่ไหม อย่ามาโทษแต่พวกผม พวกทิฏฐิทั้งหลาย นะ ว่า ทำให้ศาสนามัวหมอง ต้องโทษ สิ่งที่เกิดจากธรรมชาติ นั่นก็คือสิ่งที่ติดตัวเรามาตั้งแต่เกิด ธรรมชาติเขาสร้างสรรค์มาเป็นอย่างนี้ ให้พระทุกรูปทุกองค์ สามเณรทุกรูปทุกองค์ มีหำ เพราะฉะนั้นหำย่อมไม่เข้าใครออกใคร อาตมาเป็นพระนักเทศน์ดังมาก่อนเนาะ เออเป็นระดับรองเจ้าอาวาส จบตั้ง รัฐศาสตร์บัณฑิตนะ เปรียญธรรม ห้าประโยคเลยนะ นักธรรมเอก ก็ยังอดใจไม่ได้เลย นักธรรมเอกอย่างอาตมาอาตมาอีกแล้วเพิ่งสึกก็เลยแบบ สับสนเนาะปกติพระที่เพิ่งสึกก็จะเรียกตัวเองว่าอาตมา ทำไมพระที่สึกต้องใส่ชุดขาว ทุกองค์เลยทุกรูปมันแสดงถึงจิตใจ อันบริสุทธิ์ ของพวกผม ของพระทุกรูป ที่เป็น ผัวของสีกากอ ทุกคนมีจิตใจบริสุทธิ์ดุจผ้าขาว เพราะฉะนั้น เราอาจจะไปนั่งสนทนาธรรมกันแบบลับๆในโรงแรมในกุฏิก็ได้ อย่าเพิ่งโทษพระเหล่านั้นทิศเหล่านั้น ตอนนี้ก็แปดทิศแล้วเดี๋ยวก็จะมีทิศที่เก้าทิศที่สิบปกติทิศใหญ่ๆมีสี่ทิศ หนึ่งทิศเหนือสองทิศใต้ทิศตะวันออกทิศตะวันตก ตอนนี้ล่อเข้าไปแปดเก้าทิศละ อันนี้ก็ทิศที่ ทิศที่เก้าสึกเมื่อเช้า สึกเพราะอะไร เพราะความงดงามในหมู่สงฆ์ นะ ไม่อยากไปให้หมู่สงฆ์ แปดเปื้อนมลทินแปดเปื้อนราคี นะ ก็ต้องสึกก่อน ก็คงจะสึกตลอดนะคงไม่ได้มาบวชอีกแล้ว การเป็นพระนักเทศน์ชื่อดังก็คงต้องหยุดทำหน้าที่ ก็ไม่รู้จะไปทำอะไรแดกนะปกติก็ไม่ต้องทำแดกแล้วก็เดินบิณฑบาตชาวบ้านเขากินเข้ามาถวายบ้างประเคนบ้างทั้งเงินทองทรัพย์สิน ชีวิตมีความสุขมาก ขอแนะนำนะคนที่ หากินอะไรก็ไม่ขึ้นค้าขายไม่คล่องแนะนำให้บวชจ้ะ บวชเหมือนผมเนี่ย บวชจนรวย มีอันผาด พวกคุณทำงานกี่ปีล่ะจะได้นั่งอันผาด เอาอย่างพระมหา เนี่ย ไหนจะยศตำแหน่งไหนจะกันเทศไปเทศก็ได้เงินเยอะ เป็นพระนะ เออไหนจะมีสีกา พระมีเมียเยอะ เพียงแต่ว่าเปิดไม่เปิดแต่สีกากรนี่แกมีเยอะ มีผัวพระเยอะเกินไป แล้วมันก็เกิดความแตกเพราะผัวมันหึง มันหึงกัน แรงฤทธิ์พิศวาสอาฆาตแค้นความหึงหวงเหมือนบ่วงบาศ ที่รัดคอรัดหัวใจ ให้พระสงฆ์องค์เจ้าเนี่ย ปั่นป่วนหวั่นไหว นะเอาเพื่อความงดงามของพระพุทธศาสนา ผมผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดยโสธรวรวิหาร จังหวัดฉะเชิงเทรา ก็ขอลาสิกขาบท ลาญาติโยมพุทธศาสนิกชน ไว้ใน โอกาสนี้ มีโอกาสก็จะกลับมาบวชใหม่ อาจจะได้เมียเพิ่ม แล้วก็มีมีคนงอๆไปกราบไหว้ใช่ไหม หากินง่ายคือบวชพระ สวัสดี เจริญในธรรม